เดี๋ยวพาไปดูเรื่องต่อไปพาไปดูสุนัขแสนรู้ต้องบอกเลยว่าเจ้าสุนัขตัวนี้ฉลาดมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาอยากกินขนมเขาจะทำยังไงรู้ไหมคะ
ยังไง
ทำไงคะ
ทำงานแล้วก็ได้เงินแล้วก็ไปซื้อขนมกินเอง
ทำงานเอง
ทำงานแลกเงิน
ทำงานแลกเงินค่ะ
เพื่อไปซื้อขนมเนี่ยนะ
ขยันขันแข็งมากด้วยไปชมค่ะ
ไหนคะตัวไหนคะ
นี่แหละค่ะสังเกตดูนะคะ
เนี่ยนี่คืองานมันเหรอ
นี่แหละค่ะ นี่คืองานของเจ้ามาม
<chuckles>
ชื่ออะไรนะ
เจ้ามาม
น้องมาม
น้องมามนี่แหละค่ะน้องมามเป็นสุนัขเพศผู้นะคะ
โอ้โฮ
ต้องบอกว่าน่ารักมากๆยกนิ้วให้กับความแสนรู้ของน้องมามเลยนะคะเจ้าของก็คือลุงปกรณ์แล้วก็ป้าหนุ่ยพุทธังชาวบ้านตำบลทานตะวันอำเภอพานจังหวัดเชียงรายเขาเลี้ยงเจ้ามามเอาไว้
อืม
ดูสิคุณรู้จักทำงานด้วยการคาบไม้ฟืน
ครับ
ค่ะ
นี่คือการคาบไม้ฟืนจากใต้ถุนบ้านเข้าไปเก็บไว้ในครัวหลังบ้านเพื่อที่จะจุดหุงหาอาหารในครอบครัวนั่นเองคือช่วยขนของ
โอ้
ค่ะ
สุดยอดเลย
แต่ก็หลายรอบหน่อยนะ
ครับ
<laughs> คาบทีละอันที
เพราะมันได้ทีละไม้นี่เออทีละอัน
ละแผ่นทีละไม้ฟืนอันนึงอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าทำงานแล้วเหนื่อยแล้วแบบนี้ก็ต้องมีค่าแรงตอบแทนเป็นกำลังใจกันหน่อยเนาะ
เออ ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูภาพกันต่อ
อ๋อคาบเงิน
นี่ไง
ทำงานเสร็จแล้ว
ได้ไปเท่าไรเนี่ย20 บาทได้มั้ง
<laughs> ดิฉันมองไม่ทันว่าเป็นแบงค์อะไรแต่ไม่น่าจะใช่แบงค์สีเทานะคะคุณ
เออ
ได้เงินแล้วไปไหนเดี๋ยวตามไปดู
เนี่ย ได้ไป เนี่ย20 บาทได้มั้ง
ตามเจ้ามามไปดูว่าได้เงินแล้วไปไหน
แวบ
แล้วได้ตัวสีดำนี่ก็ไปกับเขาด้วยนะ
ๆก็ขอด้วย
เป็นเพื่อนไปด้วย
เออ
เป้าหมายที่ชัดเจนของเจ้ามามก็คือพุ่งตรงไปที่ร้านขายของชำในหมู่บ้านนั่นเองค่ะ
เหรอ
พุ่งเหลาเข้าไปเลยเหรอ
ไปซื้ออะไรรู้ไหม
อะไร
อะไร
ขนมสุดโปรดของเขาเขาจะทำแบบนี้เป็นประจำแล้วที่สำคัญเลยไม่สนใจเงินทอนนะหรือไม่รู้ว่าซื้อจนครบจำนวนหรือเปล่าก็ไม่รู้
เหรอเขากินอะไร
โอ้เจ้ามาม
เดี๋ยวดูว่าเจ้ามามเขาซื้ออะไรกลับมา
เจ้ามามนี่ใจใหญ่นะอะซื้อเลยพี่ไม่ต้องทอนนี่
เอาไปเลยไม่ต้องทอนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
เก็บเงินทอนเอาไว้
เจ้าของสุนัขแสนรู้ของเจ้ามามเนี่ยนะคะเขาบอกว่าซื้อขนมแล้วเจ้ามามซื้อขนมเสร็จแล้วก็จะเอาขนมเนี่ยมาให้เจ้าของแกะ
ครับ โอ
คือจ่ายตังค์เป็นคาบขนมกลับมาได้แกะเองไม่ได้
้ ครับ
ใช่แล้วแต่ว่าระหว่างรอนะคะที่จะให้เจ้าของเนี่ยแกะซองก็ยังคงขยันขันแข็งก็คือวิ่งคาบไม้ฟืนเนี่ยไปเก็บไปมาแบบเนี้ยอีกครั้งหลายครั้งเลยด้วยแล้วก็จะทานขนมเพียงแค่
ครับ
2-3 ชิ้นเท่านั้นแหละ
อืม
จากนั้นนะคะก็จะกินน้ำแล้วก็นอนพักผ่อนทำแบบนี้เป็นประจำเลยแล้วก็ทำมานานแล้วตั้งแต่เด็กๆจนถึงทุกวันนี้นะคะแล้วเจ้ามามเนี่ยก็เป็นที่รักของทุกคนในบ้านด้วยนะคะ
อ๋อ
เป็นคนก็ต้องรู้จักทำมาหากินไม่อย่างนั้นอ
อุ๊ย
จะอายเจ้ามาม
ายเจ้ามามนะคะ
โอ้นี่ เจ้ามามนี่โอ้โฮทั้งทำงานแลกเงินแล้วก็ไปซื้อขนมทานเอง่
ใช
อืม
ถ้ามันฉีกทานเองได้มันไม่ใช่สุนัขแล้วครับ
<laughs> ดิฉันไม่แน่ใจว่าเจ้ามามเนี่ยมาจากชื่อที่ว่ามุมมามหรือเปล่าเพราะเขาชอบทานขนม
อ๋อเหรอ
ครับ
เจ้าของอาจจะตั้งให้ว่าตอนเด็กๆเห็นชอบทานขนม
เออ
แต่มันกิน
อะไรแบบนี้
ค่ะ
น้อยนี่กินชิ้นสอง
กิน 2
ใช่
ชิ้นมันก็อิ่มแล้ว
ชิ้นแล้วก็นอนพักสบายใจเฉิบ
เออที่เหลือก็ให้เจ้าของทานหรือยังไง
ทำงาน
ก็น่าจะใช่ค่ะ <chuckles> ป้อนสุนัขไปป้อนตัวเองไป
แบ่ง
เออ
แบ่งเพื่อนหรือเปล่าตัวดำๆไงคือ
บ้านดิฉันเป็นนะคุณ
เหรอ
เจ้าของทานด้วยสุนัขอะด้วย
<laughs> ป้อนสุนัขทานด้วยแล้วก็ป้อนเพื่อนด้วย
อาใช่น้องใบตองเป็นหลังๆส่วนใหญ่จะแย่ง
ใช่ อาหารสุนัข
ใช่
ใช่
<chuckles>
<laughs>